สวัสดีค่ะ เบิงเบิงเบิงโอ้ยพี่พ่อเห็ดพี่พ่อเห็ดนึกว่าสิบ่ได้เก็บฝนตกสองสามมื้อเลยมาเข้าป่าเบิงป๊าดดอกบักใหญ่หนึ่งโอ้ยดอกแรกแหกมันพี่น้องโอ้ยคุณน่ะงามๆอยู่เนาะดอกแรกแหกมันสิมีอีกบ่เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันขาแข็งอยู่เนาะจ้ะงามๆอยู่ใส่กระตากุชชี่เฮาคือเก่านี่ล่ะป่ะๆเฮาไปลุ้นนำกันบัดนี้พี่น้องพออีกแล้วโอ้ยย่างมาตั้งไกลจังพอดอกนี่เอาอันนี้เห็ดผึ้งอีหยังนี่โอ้โอ้ยจ่อยหมดแล้วเห็ดผึ้งเกาลัดอุ้ยว่ามันเห็ดเด้อพี่น้องจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันอุ้ยตั้งจุดปูดโอ้ยอีหลีเห็ดอีหลีแน่แน่อุ้ยสองดอกโอ้ยสองดอกสองดอกโอ้ยบ่มีครอบครัวอีกบ่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนงามคักนั่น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 อืมจุดกระแบกโอ้ยตันโอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรามาเก็บไปนำกันโอ้ยดอกกำลังอันนี้นะงามคักโอ้ยโอ้ยดอกกำลังอันตันตันขาอวบๆอยู่เลยอืมงามงามเบิ่งเขามาตัดขาโอ้ยหมานหมานหมานตัดขาถิ่มไว้ในป่าฝนตกสองสามมื้อเลยมาจอบเบิ่งสิได้จักดอกดอกมื้อนี้เนี่ยงามคักกำลังกินอุ้ยตะเวนกะซองพุ่นน่ะเห็นดอกหนึ่งแวบๆมันเห็ดโอ้เห็ดผึ้งอันนี้ก็เห็ดผึ้งคือกัน เฒ่าแล้วเนาะคนละสายพันธุ์ เฒ่าแล้วเฮาบ่เอา ไปหาหม่องใหม่จ้ะ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว อุ้ยตั้งจุดโปรดเฒ่าไปเนาะ โอ้ย แดดก็ส่องเห็นปะ โอ้ย ตื่นเต้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าท่านได้เฒ่าดอกคิดว่า โอ้ขายังแข็งอยู่จ้ะ น่ะ ขายังแข็งอยู่ ยังบ่ทันได้เฒ่าเดี๋ยวเราตัดขาเลย พอมีให้เก็บอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวตัดขากัน ดอกเมื่อกี้เนาะเฮามาตัดขา บ่อยากเอาขาไปบ้านตัดขาทิ่มไว้นี่ อันบ่มีผู้ถือกล้อง แสงกระซองได้จ้ะพี่น้องเอ้ย แสงกระซอง ตัดขาให้เป็นเสียทิ่มไว้นี่เลย งามคักเนี่ยพี่ว่าพี่เห็นอีกสองดอกแบบแบบพุ่นน่ะกำลังขึ้นกำลังขึ้น นี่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  โอ้ยกำลังหนาหัก เบิ่งใบไม้บัง โอ้ยหนาม เอาจังไดล่ะ ถุงมือกับบ่ได้ใส่ เห็นบ่พี่ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่จ้ะ นี่ เอ้ย โอ้ยนี่ ดอกกำลังงามเดี๋ยวเราไปเอาอีกดอกหนึ่ง พุ่นเห็นแบบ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  เห็ดอดโปรดอยู่ นี่ นี่จ้าดอกหนึ่ง อืม ได้เก็บแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปตัดขากันเลย หาเบิ่งแถวนี้อาจสิมีเพิ่ม เนี่ย ตัดขา ขี้ดิน กำลังเริ่มออกเนาะจ้ะ กสิปาดขาออกหลายแน่ เพราะว่ามันกะ มีแต่ดินดอก ใส่กระตาเราเลย กลับมาจากฮังการี ฝนก็ตกเนาะ เดี๋ยวอันเดือนหน้าก็จังสิไปใหม่ฮังการี อันนี้ฝนตกก็เลยมาหาเบิ่งเห็ดเบิ่ง ก็มีเห็ดให้เก็บอยู่พอได้เก็บเดี๋ยวเราไปหากันอีก ได้หลายดอกก็ได้พี่น้องกระตากุชชี่ เห็ด อันนี้มันเห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังนี่บ่เคยกินเนาะบ่เคยเก็บ ก็สิถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะ ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกอ แม่นเห็ดอีหยังนอ สงสัยสิเป็นเห็ดตาเบื่อ บ่เคยกินเนาะก็บ่เอา เห็ดเริ่มออกแล้วจ้ะ โอ้ย ตั้งอยู่ข้างทางโกดโปด กำลังย่างกลับบ้าน บัดสิเกิดก็เกิดง่ายๆเนาะ หาว่าสันก็บ่พ้อบัดสิพ้อก็พ้อง่ายๆแน่ ข้างทางเลย กำลังแกงซ้ำแหม่ เฮ้ย กำลังสิย่างกลับบ้านเอาใส่ตาสุกี้เฮา ได้ได้แกงหนึ่งสิย่างไปขึ้นรถเด้ นะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ทุกคน พวกเจ้าเห็นเห็ดบ่แต่มันเฒ่าแล้ว โอ้ยตายตายตาย รักเกิดจนเฒ่าเนาะ ขาแข็งอยู่ดอกจ้าแต่บ่เอาดอกถอนไว้ ให้เป็นเสื้ออยู่นี่ล่ะ ย่างผ่านไปบ่พอย่างกลับจังพ่อเนาะอู้จนเฒ่าแล้ว เฮากำลังย่างกลับกันเนาะจ้ะ เสียแดง กระตาแดง ได้แกงหนึ่ง แกงน้อยหนึ่งนั่นแหละจ้ะ มันเพิ่งเริ่มออกเนาะมันยังบ่ทันมีเห็ด หกเจ็ดดอกก็ได้แกงหนึ่งแล้วจ้ะหมอบอกใหญ่ได้ล่ะ คลิปนี้กะ ซ้ำนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเขาจังพอกันคลิปใหม่ เอาไปแกงเลยแกงสดๆแซ่บ บายบายพี่น้องทุกหูทุกคนเด้อจ้ะ รักษาสุขภาพเริ่มหนาวแล้ว ทางเมืองไทยกับน้ำท่วมเนาะ บ้านเฮาทางนี้ก็เริ่มหนาว แล้วเจอกันใหม่เด้อจ้าบายบายค่ะ